สวัสดีครับอยู่กับทีมงานนิคกี้สายจกครับผม มาต่อ อี พี สามครับตอนนี้ผมก็ ไต่ร่องครับเพราะว่าพื้นที่ครับแคบครับวิธีจะไต่ร่องที่เราจะวางท่อประปาครับผมเราก็ต้องปัด ต้องปัดข้างก่อนนะครับพี่น้องก็เดี๋ยวดินมันจะตกไปในร่องนะครับผม ตอนนี้ก็พื้นที่ คับแคบมากเลยครับเบียดกับเสาไฟฟ้าด้วยครับผม ผมก็ไต่ร่องเพื่อที่ จะเปิดท่อครับเพราะว่า เกิดขุดโดนท่อประปาแตกครับ โอ้มาดูทีมงานรถไถครับนี่ อยู่สุพรรณครับหน้างานสุพรรณครับ รถไถก็จะขนฟางครับผม เดี๋ยวผมพาชมหน้างานนะครับ นี่ครับหน้างาน ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสาไฟฟ้านะครับ ฝั่งนี้เบียดเสาไฟฟ้าเลยครับ เราก็ไต่ร่อง ท่อก็แตกอยู่ฝั่งนั้นครับผมกำลังจะลอกครับจะวางท่อปลอกครับวางท่อปลอก สามร้อยครับแล้วก็ขุดลอก ขุดลอกท่อครับท่อแตกครับเพื่อที่ จะให้ช่างทำงานง่ายครับ ตอนนี้ก็ ขั้นตอนยากตอนนี้ก็คือท่อเส้นนั้นนะครับมันมันตัดร่องครับตัดร่องจะปาดมาทางนี้ผมก็เลยต้องจะขุดลอดลอดท่อครับ ก็ ผมก็เอามาฝากพี่น้องครับเผื่อ จะเจองานท่อครับเหมือนผมอย่างนี้ครับผมก็ ทำคลิป ให้มีสาระบ้างครับ ผมก็ไม่รู้มีสาระไม่มีสาระก็ อยากจะ ทำให้ท่านพ่อแม่ได้ดูก็ติชมกันได้ครับผิดถูก ยังไงก็ขออภัยด้วยครับ ผิดพลาดก็ต้องขออภัยผิดใจต้องขอรักวันที่รอพศที่คอยอยากบอกสักหน่อย ว่ายังรักกันอยู่ไหม <laughs> อ่ะนี่ครับถ้าเบี้ยวอย่างนี้นะพี่น้อง เราก็หักบูมครับให้ตรงกับร่องอย่างนี้นะนี่ เนี่ยเราหัก อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับกล้องผมตั้งอีกมุมหนึ่งครับ อ่ะนี่ ให้เห็นนิดหน่อยก็ได้ครับ จะเป็นดินกรวดครับอาจจะฉลับ นิดหน่อยครับแต่เราก็อย่าให้โดนท่อนะ ผมก็จะลอก ผมก็จะไอ ขุดลอดก่อนเพราะว่าท่อมันตัดเห็นไหมมันตัดมาแนวเนี่ยพี่น้อง เลยยากหน่อยครับหน้านี่เสาไฟฟ้าก็อยู่ข้างๆนี่ครับเห็นไหมครับ เบียดเสาไฟฟ้าเลยนะครับแต่เราก็พยายามอย่าให้รถไปโดนนะครับผม นี่ฮะ ท่อมันตัดมาฝั่งนี้ครับก็ต้อง ใช้สมองหน่อยนะพี่น้องผมก็ ไม่ได้ฝีมืออะไรหรอกครับผมก็ อยากให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้ชม